วันนี้ครูแม็กก็มาดูอ้อยที่ปลูกได้ 45 วันนะครับเพื่อนๆรองพื้นด้วยเคมีญี่ปุ่นนะครับ ดูอ้อยครับความสูงนี่ 45 วันนะ นี่ครับ จะเพียงเอวแล้วเพียงเอวแล้วเมื่อตอน 40 วันนี่ครูแม็กก็ถ่ายทำให้ดูนะครับแต่ตอนนี้ 45 วัน ห่างกันแค่ 5 วันเนี่ยเฉลี่ยอยู่ประมาณโตขึ้นประมาณ 3 เซนต่อวันนะครับ3 เซนต่อวันแล้วก็ดูครับ หญ้าก็ไม่ค่อยมีเพราะว่าครูแม็กคุมหญ้า แล้วก็มันกำลังแตกเห็นไหมครับแตกหนอนี่เห็นไหม แตกหนอดีมากเลยถ้าหากว่าเพื่อนๆปล่อยให้หญ้าคุมนะมันจะไม่แตกหน่อเลยครับ ถ้าหากว่า เราไม่เอาหญ้าเลยนี่อ้อยมันจะไม่โตไม่สวยอย่างนี้แล้วก็ใบมันจะเขียวเข้ม นะครับนี่รองพื้นแค่ครั้งเดียวนะยังไม่ได้ฉีดสามสหายเลยเพราะว่า ไอ้ตัวเนี้ยครับมันอ้อยมันยังสวยอยู่ครับก็คือมันโตได้เต็มที่สมบูรณ์แบบแล้วระวังแต่ว่าอย่าให้หญ้ามันได้เกิดเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็น้ำฝนก็ตกมาครั้งเดียว เท่านั้นเองครับแต่ว่าอ้อยมันไม่เหี่ยวเลยสังเกตดูง่ายๆครับนี่คือ คุณภาพของปุ๋ยเกรด A นะครับปุ๋ยที่ช่วยปรับหน้าดินบำรุงดินแล้วก็มีธาตุอาหารครบนะครับอ้อยมันจะโตอย่างเงี้ยนี่คือแปลงสาธิตอ้อยครับ30 ตันต่อไร่ซึ่งตรงเนี้ยมันจะมีเนื้อที่อยู่ประมาณ7 ไร่นะครับเดี๋ยวคุณแม่ก็จะอัปเดตให้ดูครับเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับให้เพื่อนๆดูว่ามันสวยงามขนาดไหนก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับ เอาไปทดลองใช้ดู เพราะว่าไม่ทดลองใช้มันก็ไม่รู้ครับว่าความแตกต่างระหว่างปุ๋ยเคมีที่เราใช้กับปุ๋ยเกรด A เนี่ยเคมีญี่ปุ่นเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรถ้าเราไม่ลองใช้เราก็จะไม่มีทางรู้แต่ถ้าหากว่าเราใช้มันก็จะเป็นรูปแบบนี้แหละครับนี่ สวยงามมากเลยนะฮะแปลงอ้อย โอเคนะครับแล้วพบกันคลิปต่อไปเพื่อนๆมีอะไรสอบถามก็สอบถามได้นะครับเดี๋ยวคุณแม่ก็จะเอาสามสหายมาพ่นอีกแล้วครับแค่นี้ก็จบครับไม่ต้องได้ใส่ปุ๋ยอีกแล้วเพราะว่ามันงามมากแล้ว โอเคครับเพื่อนๆสวัสดีทุกท่านนะครับ